สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิขึ้นแผงโซล่าเซลล์แล้วค่ะพี่น้อง จำนวนสี่แผงนำกันเนาะ นี่ล่ะฐานที่เพิ่นเฮ็ดไว้ค่ะ บนหลังคาดาดฟ้า แต่ละแผงนี่กะ 410 วัตต์เด้อพี่น้อง สี่แผงกะรวมแล้วกะ 1,040 วัตต์ค่ะ กำลังขึ้นแผงค่ะ ใช้ดึงน้ำอย่างเดียวเด้อค่ะ บ่ได้ใช้ไฟนำ คันใช้ไฟนี่ก็ประมาณ เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณแสนกว่าบาทพู้นล่ะ <laughs> เนาะ แม่นบ่ช่าง ค่ะ จะต้องเพิ่มเงินขึ้นไปอีกค่ะ อันซึ่งบ่มีเงินเนาะ เฮ็ดไปตามเม็ดหมากของเงินค่ะพี่น้อง สี่แผงนี่ก็ดึงน้ำแบบว่า แรงดีค่ะ ซอยน้ำเนาะ สิหดสวน สวนก็บ่หลายดอก แต่ว่าเป็นคนที่อำนวยความสะดวกให้เจ้าของนำแหน่ ต่อไปนี่เจ้าของก็สิพุ้นล่ะค่ะ สิเฮ็ดต่อสปริงเกอร์เนาะ สิใส่ท่อประปา กะเพิ่นใส่อันถังหยังก็อัตโนมัติ เอิ้นว่าจั่งใดก็ช่าง
นะครับ
อัตโนมัติถังหยังก็จ้ะ ที่เฮาใส่ปิดเปิดเองนี่แหม
ซัมเมอร์อะ
ซัมเมอร์บ่ค่ะ เอิ้นว่าซัมเมอร์บ่ หันหน้ามาแหน่หล่อๆ นั่นน่ะ <laughs> พอดี ช่างเพิ่นก็มาจากสารคามพุ้นล่ะค่ะ มาจากอำเภอนาดูนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มาจากอำเภอนาดูน พี่น้องคันสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาทางด้านอีฉันก็ได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวสิสุดท้ายก็สิให้ฝากช่างเพิ่นอันฝากเบอร์โทรไว้ เพิ่นเฮ็ดงานดีดีเด้อพี่น้อง บ่แม่นย้องเด้ เว้าง่าย เฮ็ดงานดีพร้อมอีกต่างหากค่ะ เพิ่นมาเป็นทีมงานค่ะ เป็นทีมงานเนาะ เหมาเสร็จหมดเลยค่ะ บ่ว่าตั้งแต่สิเป็นทางด้าน ถังกักเก็บน้ำ เพิ่นก็เหมาเซ็ตหมดเลยค่ะ ติดต่อหลายช่างคือกัน แต่ว่าเพิ่นก็ดีดอก บ่ได้ว่าเพิ่นบ่ดีเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่เหมาหมดเซ็ตแบบนี้ค่ะ อีฉันก็สิมาแยก ชิ้นนี้สิให้แล่นหาช่างอีกเจ้าหนึ่ง แล้วก็เจาะบาดาลอีกเจ้าหนึ่ง ติดตั้งเสาขึ้นถังไว้นี่ก็อีกเจ้าหนึ่ง อันคนผู้เดียวมันแล่นบ่ไหวแม่เจ้าค่ะเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ทีมงานที่เคยติดต่อไปนะคะ ต้องขอโทษหลายๆ กันแล้วกัน เพราะว่าเพิ่นบ่รับเหมาติดตั้งแท็งเนาะ ติดตั้งแท็งเก็บกักน้ำอะ เพิ่นบ่รับเหมาค่ะ ก็เลยจะต้องวางมือกันไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเจ้านี่ค่ะ รับเหมาหมดเซ็ตค่ะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าเจ้าของคนผู้เดียวมันบ่ไหว สิให้มาแล่นหาช่าง แต่ว่าก็ลองแล่นหาช่างเบิ่งแล้วล่ะ เพราะว่ามันก็บ่มี ช่างแถวนี้บ่มีการรับเหมาแบบนั้นค่ะเนาะ เพิ่นสิมาเจาะแต่บาดาลให้ แล้วก็ติดแผงโซลาร์เซลล์ให้ ก็ถือว่าโอกาสดีอยู่คือกัน แต่ว่าหังขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งอะเนาะ ขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งที่ว่าเพิ่นบ่รับเหมาขึ้นแท็งน้ำ ตั้งฐานขึ้นแท็งน้ำนี่ล่ะค่ะ หม่องนี้ก็คือไปกันบ่ได้เนาะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ กันแล้วกันค่ะเนาะ มาเจอเจ้านี่นี่เพิ่นเหมาหมดเซ็ตเลยค่ะ เหมาหมดเซ็ตเนาะ นี่ก็อยู่เทิงบนดาดฟ้าค่ะเนาะ บ้านอีฉันตึกชั้นเดียวค่ะ เป็นตึกชั้นเดียว ก็คิดว่ามันสิได้รับแสงแดดโดยที่บ่มีใบไม้มาปกปิดค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าแผงโซลาร์เซลล์นี่ก็ใบไม้มีร่มเงา นี่ก็รับแสงบ่ดี มันบ่ออกสว่างจ้าติ คือจั่งใด โอ้ <laughs> เพิ่นเว้าเรื่องของของเพิ่น <laughs> มันก็นึกไป พันแป๊บไปหาไฟซั่นนี่ นี่ก็ได้ <laughs> นี่แหละค่ะ ก็คือ เป็นไอ้นี่กลางเว็น เวลาเท่าไหร่นะเนี่ย เวลาก็อยู่ในนี่แหละ แต่ว่าเหลียวหาบ่เห็น เพราะว่ามันได้รับแสงมากมายก็เลยเหลียวหาบ่เห็นค่ะ นี่ค่ะ ช่างแถวบ้านใกล้ๆ เฮาก็มีเด้อค่ะ บ่เอ่ยชื่อเพิ่นดอกเนาะ <laughs> ติดต่อมาค่ะพี่น้อง หรือว่าส่งผ่านทางด้านอีฉันก็ได้คือกันเนาะ ส่งผ่านมาทางด้านอีฉันก็ได้คือกัน เจ้าได้ช่างไสน้อ ว่าซั่นเนาะค่ะ เดี๋ยวเบอร์สุดท้ายสิให้เพิ่นฝากเบอร์โทรอยู่ดอกค่ะ จั่งค่อยติดต่อหาเพิ่น คันผู้ใดต้องการเจาะน้ำบาดาล เพิ่นรับติดตั้งขึ้นแท็งน้ำให้นำเด้อค่ะ หมดเซ็ตแล้วค่ะพี่น้อง บ่รับตั้งแต่อันหยังล่ะ สายสปริงกอกสปริงเกอร์นั่นล่ะ เพิ่นบ่เฮ็ดให้เนาะพี่น้อง เพิ่นรับเซ็ตใหญ่ๆ จั่งซี้ล่ะ เพิ่นบ่มีเวลามาเฮ็ด อจอแจค่ะ งานเพิ่นหลายค่ะพี่น้องเนาะ งานเพิ่นหลายค่ะ เป็นไง เข้าท่าบ่ เข้าท่าเนาะค่ะเนาะ ติดต่อมาเด้อพี่น้องเนาะ บาดาลก็ต้องมาเจาะบาดาลเป็นจุดแรกซะก่อนค่ะ ต้องมาเจาะบาดาลเป็นจุดแรกซะก่อน บาดาลแล้วต่อมาเพิ่นก็มาเฮ็ดพวกนี้ขึ้นค่ะเนาะ ช่างเพิ่นอีกชุดหนึ่งก็เฮ็ดเสาฐานเสาที่ขึ้นแท็งก์น้ำค่ะ แท็งก์น้ำนี่ก็ ถังน้ำ ถังน้ำเนาะ ถังน้ำนี่ก็บ่ได้ใส่หลายถังดอกพี่น้อง เอาจำนวนมากทีเดียวเลยค่ะ เอาจำนวนมากทีเดียวเลยถังน้ำเนาะ เดี๋ยวสิย่างให้เบิ่งเห็นบ่ ส่องลงไปนี่สิเห็นบ่ นี่ถังน้ำเขาตั้งอยู่นี่เนาะ ถังน้ำตั้งอยู่นี่ค่ะ ข้างล่าง เพิ่นบ่ทันได้แล้ว ข้างล่างบ่ทันได้แล้ว ยังออกอยู่ เห็นบ่ แสงไฟแป๊บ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 อยู่นั่นค่ะ น่ะ ข้างล่างก็เฮ็ดส่วนนั้น ทีมงานเพิ่นหลายค่ะ เฮ็ดบ่จักมื้อเด้นี่แล้วนี่ค่ะ บ่แม่นสิมาปูสาดกางร่มได้ อัน ใต้ฮ่มได้แม่นบ่ค่ะ เข้าไปนั่งได้แม่นบ่ใต้
ได้ครับ
บ่มีปัญหา ต้องบ่ได้ช็อตตัว บ่มีปัญหา
ฝนหลบแดดได้สบายครับ
ฮะ
หลบฝนหลบแดดได้
หลบฝนหลบแดดได้ สมมุติถามเผื่อเพิ่นเนาะ คันสมมุติว่ามีแมวขึ้นมาเต้นมาเล่นมาหยอกกันอยู่เทิงนี้นะคะ มันสิมีปัญหาบ่อยู่เทิงแผงเนี่ย
บ่มีปัญหาครับ
บ่มีปัญหาแม่นบ่ ฝุ่นเกาะฝุ่นกังก็บ่มีปัญหาแม่นบ่ค่ะ
ถ้ามันฝุ่นหลาย เฮาก็เช็ดทำความสะอาด
เช็ดได้บ่
ได้ครับ
เช็ดได้ คือไม้ขนไก่ปัดได้
ใส่ผ้าขนหนูเฮา
บ่ ไม้ขนไก่บ่ได้บ่
ผ้าขนไก่ก็ได้คือกันครับ แต่ถ้ามันจะเป็นคราบ
เป็นคราบ
เป็นคราบเฮาเช็ดได้
อ๋อ คันเป็นคราบเฮาเช็ดได้แม่นบ่ คันแต่หมาแมวมา อันแมวมาขี้ใส่เนาะ หมามันขึ้นมาบ่ได้
แม่นครับ เช็ดทำความสะอาด
อันมันเอาตีนข่วนตีนหยังสิก็สิบ่มีปัญหาแม่นบ่ค่ะ
บ่มีปัญหาครับ
เพราะว่าแมวมันมักลับเล็บแหม
ครับ
จ้ะ
มันลื่นอยู่แล้ว
อ๋อ มันลื่นอยู่แล้ว ค่ะ บาดนี้ ไว้หันก็ได้ดอกจ้า เพิ่นสะอาดสะอาดเด้อพี่น้องเพิ่นเก็บให้อีฉันพร้อม <laughs> เพิ่นย้านจมน้ำก้นก็บ่จักเนาะ อัน เวลาเดินทางมาได้9 นาทีแล้ว สมมติว่าเฮาสิติดต่อนี่ติดต่อไสเนาะจ้ะ
ก็
อ่ะ
ติดต่อ
ฝากหันหน้ามาทาง
เบอร์ช่างเลย
ฮะ
ติดต่อเบอร์ช่างมาเลยครับ
เบอร์สร้างเบอร์ใดล่ะคะ
ติดต่อมาทางผมโดยตรงก็ได้นะครับ
มาทางผมโดยตรง
ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดล่ะคะ
ก็ เบอร์
ซื้อบอกซื้อก่อน
097
097
991
991
1216
1216
ครับซื้อ
เบอร์ที่ไว้มื้อนั้นแม่นบ่
ครับผม
เดี๋ยวฉันสิเวลาลง YouTube สิใส่เบอร์ลงให้นำเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับสร้างไร่นะครับสร้างไร่
ซื้อสร้างไร่บ้านใดบ้านใด
ครับ อยู่หัวหน้านี่แหละครับ
บอกบ่ อยู่หัวหน้าอยู่ในทีมงานเดียวกันกับ
ครับผม
มหาสารคาม
ครับทีมเดียวกันครับ
อำเภ อนาดูน
ครับผม
ค่ะ
ครับนี่เบอร์อยู่ด้านหลัง
นี่เบอร์ค่ะพี่น้องนี่เบอร์เด้อค่ะมี3เบอร์เนาะอาจสิลงบ่ให้หมด
ครับ
บ่ได้หมดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิพยายามลงให้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่ามันทะลุถึงคุณบ่ ไม่ถึงหรอก
เสร็จสิ้นกับการติดตั้งแผงค่ะพี่น้องเจ้านายเพิ่นก็สิลงไปพุ่นลงไปซอยกันทางอันการ ขึ้นถังเนาะค่ะขึ้นถัง สำหรับช่วงนี้ค่ะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะคนรักสวนรักอิสระค่ะพี่น้อง คันผ่านมาพ้อกะฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะเด้อขอบคุณมากมายค่ะที่ ผู้เพิ่นเข้ามาติดตามเนาะ คนรักสวนรักอิสระค่ะสวัสดีค่ะ